มาชมหัวลาก Hino เอส เจ็ดร้อย Euro ห้า สิบล้อแท้ ถ้าท่านใดนะครับเอาไปใช้งานวิ่งล่องนะครับอ่าบอกเลยว่าตัวนี้เหมาะสมมากครับ แรงบิด สองพันหนึ่ง โอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับคือขึ้นได้ทุกที่ไปได้ทุกทางครับยกเว้นยอดไม้อย่างเดียวที่ขึ้นไม่ได้ สวัสดีครับอยู่กับช่อง Ad B&T นะครับวันนี้พาทุกท่านนะครับมาชมหัวลาก Hino เอส เจ็ดร้อย Euro ห้า สิบล้อแท้ที่เพิ่งเข้าใหม่คันนี้บอกเลยว่าเป็นสเปคอีก แบบหนึ่งที่นิยมกันณตอนนี้ครับ ระบบคันนี้นะครับบอกเลยว่า คล้ายใกล้เคียงกับรถยุโรปมากหลายคนเอาไปใช้บอกเลยว่าใช้ดีมากเหมาะกับงานหลังถนนเป็นอย่างยิ่งครับ นี่เลยครับ Hino เอส เจ็ดร้อย ครับรหัสรุ่น เอส เอส หนึ่ง อี เอส เอส นี่คือเป็น รหัสของหัวลากสิบล้อ นะครับของ Hino เอส เจ็ดร้อย คันนี้นะครับหน้าแหนบส่วนด้านหลังเป็นถุงลม ถุงลมกึ่งแหนบครับ เป็นยังไงนะเดี๋ยวพามาดูคร่าวๆกันก่อน นี่นะครับ แหนบอยู่ข้างหน้านะครับพาดบนเพลา แล้วก็ด้านหลังนะครับก็รับด้วยถุงลมประมาณนี้คันนี้นะครับเป็นเครื่อง อี สิบสาม ซี สี่ร้อยห้าสิบ แรงม้า เห็นแรงม้าอย่าเพิ่งตกใจ แรงม้าเยอะไม่ใช่ว่าจะกินน้ำมันเยอะนะครับแรงม้าเยอะสิดีขับสบายนะครับกำลังมาเหลือใช้ครับ ทีนี้การกินน้ำมันหรือไม่กินน่ะมันขึ้นอยู่กับคนขับแล้วก็อัตราทดบอกเลยว่าแรงบิดนี่สำคัญมากคันนี้นะครับแรงบิด สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด นิวตันเมตรที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย รอบ แรงบิดสูงในรอบต่ำ นี่แหละครับของดีของแท้เลยนี้ แรงบิดเยอะ มีส่วนทำให้การประหยัดน้ำมันเนี่ยทำได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ขับสบายมากขึ้น แรงบิดมาเต็มในรอบต่ำรอบแค่พันร้อยครับขับจริงๆเปลี่ยนเกียร์ไม่น่าเกินพันห้าก็สบายแล้วครับประมาณนี้ นะครับนี่เลยครับก็จะเป็นตัวยูโรห้าครับ ขากระจกเกาะข้างประตูไฟหน้าซีนอนครับผม ล้อหน้าก็เป็นล้อหน้าอลูมิเนียมครับ แท้มากับรถเลยภายนอกก็ประมาณนี้แหละครับนี่คือ สภาพแท้เดิมๆมาจากญี่ปุ่น ตัวนี้นะครับสเปคตัวนี้ ถ้าท่านใดนะครับเอาไปใช้งานวิ่งล่องนะครับ ลากตู้นะครับลากตู้คอนเทนเนอร์ตู้ท่าเรือน้ำมันนะครับอ่าบอกเลยว่าตัวนี้ ใช้ได้เลย เหมาะสมมากครับ ช่วงล่างด้านหลังนะครับอ่าเป็นแหนบประมาณนี้นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็พาดไปบนตัวเพลานะครับ ด้านหลังก็รับด้วยตัวถุงลมประมาณนี้ อันนี้โช้คด้านหลังนะครับประมาณนี้ นี่ แหนบผ้าอย่างนี้เลยนะครับ คัสซีด้านท้ายนะครับ ตรงนี้ก็เก็บนิดหน่อยครับทำสีเก็บ ก็โอเคแล้วครับสวยงาม หรือท่านใดนะครับอยากจะให้สวยทั้งเส้นก็สามารถสั่งทำสีตัวคัสซีทั้งเส้นได้เหมือนกัน ขับเคลื่อนสองเพลาครับผม ประมาณนี้ ตัวนี้นะครับ เฟืองท้าย diff lock ตัวเพลาท้ายด้านหลังเนี่ยก็จะไม่มีนะครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าเป็นรุ่นที่เป็นช่วงล่างแหนบ นะครับที่ว่าเป็นแท่นแหนบพาวกี้ด้านหลังเนี่ยสเปคนั้นนะครับก็จะมี diff lock ทั้งเพลาจาก เส้นหน้าแล้วก็เส้นหลังเลย ที่เรียกกันง่ายว่า diff lock สองชั้นนะครับ อาบอกเลยว่าสเปคนั้น วิ่งงานลุยๆครับใช้งานดงงานดินโอ้โหเหมาะสมมากกำลังเหลือแล ถัง AdBlue นะครับยูโรห้าถังน้ำมันอลูมิเนียม เกียร์ตัวนี้นะครับเป็นเกียร์กึ่งออโต้ S-Tronic สิบหก speed ครับ อัตราทดสูงมากนะครับรู้สึกว่า อัตราทดประมาณสิบสี่รอบเกียร์สูงสุดอะครับ เกียร์รอบที่อัตราทดสูงสุดก็คือเกียร์แรกๆเกียร์หนึ่งประมาณนั้นนะครับแรงบิด สองพันหนึ่ง โอ้โหบอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ คือขึ้นได้ ทุกที่ไปได้ทุกทางครับยกเว้น ยอดไม้อย่างเดียวที่ขึ้นไม่ได้ มา มาดูด้านบนกันนะครับว่าด้านบนเป็นยังไง นี่คือด้านบนครับผม ภายในหัวเก่งนะครับคอนโซลดำครับ คันนี้บอกก่อนว่าราคาไม่แรงครับราคาเพียงล้านต้นๆเลขไมล์ก็ประมาณนี้เลยครับผม ระบัดดิจิตอลครับ นี่ด้ามเกียร์ครับคันเกียร์ ZF S-Tronic ภายในยังโอเคอยู่ครับผม เนี่ย ถ้าวันรับรถ นะครับ เดี๋ยวทางร้านจะจัดการซักภายในทำความสะอาดภายในให้เป็นอย่างดี กลับมาใหม่เหมือนเดิมครับ เบาะลมครับผมตัวนี้ นี่แหละครับ ท่านใดสนใจก็ลองติดต่อมาดู เอส เอส หนึ่ง อี สามารถจัด ไฟแนนซ์ได้เลย ด้านหลังก็ประมาณนี้เลยนะครับ